นี่เราก็ออกจากบ้านมาเซเว่นนะครับพาพี่นาวามาซื้อขนมที่ชอบอ่ะไป ดูสิครับเขาจะหยิบขนมอะไรอ่าโอ้มาถึงมาตรงเยลลี่ก็เลยเออ
จระเข้ครับ
หุย
ของใหม่ของแปลกใหม่
จระเข้หรือจิ้งจก
จระเข้ครับ
จระเข้เหรออ๋อ ออกไม่ เป็นไง ระวังหล่นระวังหล่น อ๋อ นาวาไม่เอาเพราะพี่นาวาพี่นาวาเอาจระเข้นั้นอะไรอะหยิบมาดู
ถังหูลู่
ฮะ ทางหูลู่เหรอ
เป็นแบบแบบแบบเยลลี่
อุ้ย
อันนี้มีนานแล้ว
ยังบีมยังไม่เคยซื้ออม
มันก็ตระกูลเดียวกับไออมยิ้มนั่นแหละมันไม่มันไม่อร่อยหรอก
อมยิ้ม อมยิ้มโครงกระดูกโครงกระดูก อะไรนาวา
อันนี้เคยคุณเคยกินครับ
จะเอาปะล่ะ
มันเป็นจุกจูแบบเป็นเป็นขุยได้
เหรอเอาปะล่ะ
เอา
เออ เอาอะไรอีกก็หยิบนะอ่า
ของโปรดผม
ไหน
ไข่เยลลี่
โอ้กินตลอดอ่ะ กินได้ปะเนี่ย
น่าจะขนม
ไหนอะ หยิบมาจากตรงไหนอ่านดิเขาเขียนว่าอะไร
เชียร์
คืออะไรอ่ะ
แล้วข้างใน ห้าสิบห้าบาท
อยากรู้ต้องแกะเอาเองสงสัย
คาราเมล
ดูส่วนประกอบดูส่วนประกอบ
อุ้ย
อะไรอะไรอะ อะไรไม่ใช่วันเกิดคุณ
กินได้จอย
จอ
เอาวางเอาเก็บที่เดิมเลย
เด็กชอบไหมตักหมด
เขาหยิบกันคนละลูกเลยครับอ่า
ดูก่อนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดึงลูกนี้ดิไหล
ที่แต่
อะไร
ออกมาแน่
ก่อนหาซื้อกันที่เป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
โกโกโร่ครับ
มีลูกบอล
ตอนนี้มีแล้ว
ดึงลูกนี้เลยไหม
ฮะ ลูกไหนก็ได้ดึงมา
แล้วเดี๋ยวคุณไปแกะกันดูว่าใครได้ของเล่นอะไรทั้งนั้นนะ
ครูพี่ครูอันบนนะ
อืม เขาให้ดึงข้างล่างนะถูกแล้วแต่มันก็ไหลลงมา
คุณจะคุณจะลองจุ่ม
อืม
เนี่ย
นี่เดือนหน้าฮาโลวีนแล้วเขาก็จะมีขนมเป็นเป็นทีมฮาโลวีนเนี่ย
ขนมต่าง
โอ้หัวกะโหลก
โอ้
มาม่าดิบเหรอ
เนี่ยต้มยำ
ๆใช่
เอา
เอาเหรอ
snack เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะหยิบ
ปะ
หยิบมาดินาวา
ต้มยำ แค่นี้พอ
อันนี้เฮ้ยอะไร
เลเล
นี่ไม่ใช่วันเกิดคุณวันเกิดพี่นาวา
กินได้ <laughs> ให้เขากินด้วย
นี่หยิบนี่มาเฮ้ยไม่ใช่วันเกิดคุณ ผมไม่ตามใจคุณมันใช่ไม่
อันเนี้ยอยาก
ไม่ใช่วันเกิดคุณคืออะไรดูกัน คืออะไร
ดีบี
มีเป็นอะไรเป็นอะไร กินแล้วได้อะไร
เป็น กินแล้วได้ความอร่อยวิตามินวิตามินซี
อ่าอ่าเอาไปเอาไปเอาไป รสอะไรบีมหยิบรสอะไรมาเหรอ เขาหยิบขนมกระจุยเลยครับทุกคน
คอนดี้
อ่ะดิรสอะไร
รสใหม่รสสาหร่าย
อ๋ออ่ะ รสสาหร่าย
โอริโอเป็นแบบตักเหรอ
ฮะ อ๋อไม่รู้ดิอาจจะใช่เนี่ย
อ่า
เป็นครีมตักตักเอา
เป็นบิสกิตยังไง
อยาก
อย่างนี้มั้งมีครีมแล้วก็เทใส่เหรอ
อยากรู้ก็ซื้อไปดิ
ป้ากลับบ้านไปไปทำน้ำกัน
น้ำอะไร
ได้วัตถุดิบละ
ทำยังไง
ขอตั้งชื่อน้ำนี้ว่า Ocean Blue
ไอติมออกใหม่ ออกนานแล้วแหละแต่ไม่เคยกิน
เอาไปใส่น้ำ
เอาสีแล้วสีอะไร
ม่วง
สีม่วงเลยดีกว่า
ม่วงอ่ะ
เอาไปใส่น้ำ Ocean Blue
อ่านี่ กี่บาทครับสามสิบห้าบาทเองไม่แพง นี่เรากลับมาบ้านแล้วบีมเขาบอกว่าเขาจะผสมน้ำ ให้ให้กินน้ำอะไรของเขาไม่รู้ส่วนพี่นาวาก็มีวัตถุดิบมาเหมือนกันนี่ของเขานี่บีมเริ่มเลย
ใส่อันนี้ก่อน
อ่ะกินจริงนะอ่า อ่ากินจริงนะ ใครทำผสมแล้วกินด้วยนะเสียดายของนะ อืมอืมเอา อ่าอ่าไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมด
แต่แค่นี้ครับ
อืม อ๋อเป็นวุ้นนี่
ไหนแม่บีบให้
มันดูดเอาบีม
ไหนแม่บีบให้
อุ้ยเป็นวุ้นออกมา อืม หมดเลยป่ะ
ไม่แล้วแต่
ไม่รู้เอาเอาเอาเท่าที่กินหมดอืม
เออเอาอีก
นี้
อืมโอ้จะเป็นไงเนาะ พอก่อนอ่าอ่าอ่า
ต่อไป แกะนะใส่น้ำแข็ง
อ่ะน้ำแข็ง
อ๋อแม่น้ำแข็งแม่น้ำแข็ง
อืม กินให้หมดกันด้วยนะเอามีชิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน
อืมอืมอืมของบีมสองอย่าง
อู้
โอ้
ยังไงต่อไปยังไงต่อไป
พอแล้วมั้ง
พอก้อนพอก้อนอันนี้รีบแกะก้อนไหมบีเดี๋ยวละลาย
แล้วก็ใส่อันนี้เลย
ไหนขอดูก่อนขอดูก่อนว่าลูกมันเป็นไงก่อนที่จะใส่เข้าไป
เฮ้ยพี่วานทำไร
อุ้ย องุ่นอ่ะ
มันแค่จับตัว
อ่ะนี่พี่นาวาก็ใส่ของบีมไปแดงๆเอา อืมใส่ไปแล้วเอาเอาเอาคนละลูกใส่เข้าไปอุ้ยพอแล้วมั้ง
ใช่
ลูกเดียวพอ
สองลูกอะพอ
อ่ะ
ตักกินเลยเดี๋ยวละลาย
อ่ะกิน
ใส่จระเข้ก่อนครับ
อะละลายอะละลายเขาจะใส่จระเข้
อ่า แกะแกะแกะจระเข้อ่า
ระวังแกะอ่ะ นี่เขาจะชิม
เป็นไอติมใช่ป่ะ
ไอติมองุ่นเคียว
ไหนบีกินบีกิน แม่แม่บอกอยากกินมานานแล้ว เป็นไงรสชาติอะไร
อืม อร่อย
เหรอ
อืม
ไหนครับขอดูเยลลี่หน่อยเป็นไง อุ้ยจระเข้ใส่ลุง
<laughs>
จระเข้ใส่ลุงทุกคน
ใส่ลงไปนอนไหม อืมอืม
ใส่ยังไงใส่ยังไง
นอนไหม
โว้ใครจะกล้ากินครับเนี่ย ใครจะกล้ากินเนี่ยน้ำ
สวยนะ
น้ำจระเข้ อ่ะกินได้กินได้กินได้อืมอ่ะ กินครับ
อืม
จะเป็นไงเนาะรสชาติ
อืม อร่อย
อร่อยฮะ ห้าสิบกว่าบาทหรือสามสิบกว่าบาทมั้งเออสามสิบกว่าบาท
สามเจ็ด
เออไม่แพง เป็นไงบีม อร่อยอ่ะ โอ้เอาอีกแล้วเขากินอีกแล้วอืม อืม มาเขาจะกินจระเข้แล้วอ้าวแข็งแล้วมั้งจระเข้พอโดนน้ำเย็นอะ เอากัดกัด
อ้าวจระเข้ตายแล้ว
ใช้กัดหัวไปแล้ว
<laughs>
กัดหัวจระเข้ไปแล้วแหว่งยังแหว่งยังอ่ะ กัดให้ขาดเลย กัดหัวให้ขาดเลยอืมงานเอาขาดไปแล้วหัวขาดกลายเป็นจิ้งจก
ตาเยลลี่แดงกลายเป็นเยลลี่ม่วง
เหรออ้าวม่วงได้ไงอ่ะ
ผสมกันเนี่ยสี
อืม
ผสมกับสีฟ้ากลายเป็นสีม่วง
นี่เขาจะแกะอมยิ้มกิน นี่ของจุบจุบนี่
ใช่ครับ
ไหนแกะสิ อ๋อนาวาบอกว่านิ่มเป้าได้ไหนดูดิ
อ๋อ
อ๋อข้างบนมีรูเป้าได้ไหนลองเป้า
อ้า
ทำให้ดังๆกว่านี้ น่าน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 เอาแล้วเอาแล้วที่มันเป่าได้นะคือมันมีอมยิ้มอยู่ไง อืมอร่อยด้วยเมื่อยปากด้วย รสอะไรรสอะไรอมยิ้ม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ่ะอืม อืมอมไป มาม่าแห้งไหน หมีรสต้มยำเอ้าตัด
ไอสแน็ค
นี่เขา ปรุงมาแล้วฮะบีม
ปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว
ไหนขอดูหน่อย ขอดูสี
แบบกินได้เลย
อุ้ย สีแดงเลยเอากิน
แดงฉาน
เผ็ดเป้า
คงไม่ค่อยเผ็ดหรอกมั้ง
อย่าตักให้หกนะแล้วทำไมไม่เอาช้อนใหญ่กว่านั้นมากิน
เทระเบิด
ตัก กินทีละนิดไง
อ๋อได้รสชาติใช่ไหม
ไหนชิม
รส
อืม
กรอบเลยอะ
กลิ่นเครื่องต้มยำ
นะ
อืมอร่อย
อืม
เคี้ยวเพลินเอาปากไปใกล้
อืม อืม ชอบจริงๆมาม่าอืม มาเรามาแกะ Kinder Joy กันดูซิว่าใครได้ของเล่นอะไรแกะของเล่นก่อน
เดี๋ยวนะ
แกะเลย แกะของ
ของเล่นอยู่นี่ครับ
อ่าแกะของเล่นก่อน ดูว่าใครได้ของเล่นอะไรฝั่งหนึ่งเป็นของเล่นฝั่งหนึ่งเป็นขนม
อุ้ยได้ผมได้เหมือนไดโนเสาร์
โอ้ ไหนไหนเทออกมาเทออกมา
ไดโนเสาร์เหมือนกัน
ไดโนเสาร์มีปีกของบีมอ่ะ
อ่า
ของมินาวามีไข่นี่
ไหน โอ้ไข่ไดโนเสาร์ของพี่นวาเจ๋งไหนประกอบของบีม
ไดโนเสาร์มาจากไข่
โอ้ โอ้ของพี่นวาเสร็จแล้วนี่ไงประกอบ พี่นวานี่ประกอบเก่งมากเพราะพี่นวาชอบต่อตัวต่อลิโก้ นี่เสร็จแล้วแวกแวกอ่ะเอาไปบินได้ไปบินเอาไปบิน แวกแวกแวก
มันฟักไข่ได้นะ
อืม ไหนมาไหนฟักไข่ทอดไข่ออกไง อ่าไหนตั้งตั้งไดโนเสาร์ดีๆนี่ เอาไข่ออกมาก็เจอไดโนเสาร์มามากินขนม แกะขนมกินกัน ขนมในตำนานมีมาสิบยี่สิบปีแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
จริงแต่ป๋าเด็กๆป๋าก็เห็นแล้วอะแต่ป๋าไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะว่าราคามันสูงอ่ะกินครับ เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะบีมไปเซเว่นนะต้องซื้อ
นี่ไงช็อกโกแลต
เออ
อร่อยไง
คินเดอร์จอยเนี่ยต้องซื้อ
กินทั้งตะกร้าก็ไหว
ระวังระวังเราปากไปใกล้ๆเดี๋ยวล่นอืม
ข้างในลูกบอลมีช็อกโกแลตอยู่
ลูกไม่ต่ำกว่าสามสิบอะ
อืม นี่พี่นาวาอยากกินมาม่าต้มยำกุ้งครับเราก็ต้มให้กินครับเพราะว่าวันนี้วันเกิดเขาเราต้องตามใจเขาครับอ่าส่วนของบีมนี่เหมือนกันแต่ใส่ไข่ของพี่นาวาไม่ใส่ไข่อ่าพิเศษใส่ไข่
พิเศษใส่ไข่
อืมเวลานั่งต้องนั่งแบบนี้ด้วยนะสลับตำแหน่งไม่ได้นะเดี๋ยวมือชนกัน อืมเป็นไงแซ่บบอแซ่บบอ
แบบ
อืม เจาะไข่บาบีม
ยัง
อ่าเห็นทุกทีคุณชอบเจาะไข่ทำไมคุณไม่เจาะ
ยัง
โอ้เส้นยืดเลย ทำไมเด็กชอบกินมาม่าครับไม่เข้าใจ กินมาม่านี่สู้ตายครับทุกคนอืมมันเป็นไงครับบอกหน่อยทำไมกินมาม่าสู้ตาย
มันกลมกล่อม แซ่บ
มันอร่อยใช่ปะ มาม่ากับข้าวอันไหนอร่อยกว่ากัน
มาม่า
<laughs>
อันนี้น้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำใสครับ
อ๋อ ก็ว่าแปลก
เจาะเหรอ เยิ้มเปล่าไม่รู้นะ
ๆรู้สึกเหมือนจะไม่
หรือว่าหรือว่าเป็นยางมะตูม นี่ไงเยิ้ม เป็นงาแจ๋วว่ะฝีมือป้าบีม โอ
แต่
้
บีมชอบตอนที่ไข่ขาวมันแบบวุ้นๆอะ
ไม่ได้เราต้องกินสุก
ตอนนั้นป๊าทำแล้วมันเป็นวุ้น
กินสุกดีกว่ากินได้อาทิตย์ละครั้งพอมาม่าอย่ากินบ่อยอ่าเอากิน
วิธีกินให้อร่อย
อืมระวังน้ำมันกระเด็นใส่ตาเหอะ
ต้องเอา เส้นไปจุ่มกับไข่แดง
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อไหน
แต่คีบยาก
อ่าอ่าอ่า
งั้นเลย
อืมเอาอ่าอ่า ระวังร้อนด้วยนะ น่ะน่ะน่ะไงน่ะไงเกือบกระเด็นเข้าตาแล้ว
<laughs> ตัดตอนนี้ออกไปด้วย
<laughs> ยังไม่ทันขาดคำน้ำกระเด็นแล้ว อืมอร่อยแซ่บ